โอ้
Artillery barrage in your sector.
ทำไมวะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาขอโหลดก่อนไม่ สวย เออ ไปเลยพี่ โอ้โห ว้า ยีดด้วยไปเลยพี่ ตาม เฮ้ยเชี่ยไม่ แจ๊ด ไม่ดูเลยไม่ดูเลย ถ้าไม่เห็นนี่ตายหมดแน่ ได้กลายเป็นซากอยู่ที่นี่แหละ เออ เออ เอ๊ะ <coughs> เก็บไม่รอดหรอก กลับบ้านไปซะ ขวามีอะไรอีกไฟไหม้ อาเทียรี่ลงหัวด้วย โอ้ย รถจีน เออ ไม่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 โว้โว้ โอ้ยโอ้โอ้โอ้ โอ้ย ตึกนี้คลองแล้วคลองอีก โอ้โห ที่ตายตายแน่นอนมีสองลูกแต่ไม่ทัน โอ้ยไม่โดนยิงขวายิง โอ้โห เล่นกันแบบนี้ก็แพ้เลย เล่นกันพี่ไม่ฟังเสียงเลยอะ เออ ตายไป
Target damaged! Target destroyed!
โอ๊ย ตาย จากไหนก็ไม่รู้ จากไหนวะเนี่ย แย่ละโอเค
Target destroyed!
122 54โอ้โห ว้าว
Advance! Roger, advancing.
ชิวว่ามันไม่เห็นนะไม่เห็น
Advance! Roger, advancing. Armor piercing, loaded. Tank, 1 o'clock.
1 o'clock
600.
600 เชโดโอ้ไม่ โอเครู้ตำแหน่งแล้วละ
Armor piercing, loaded.
โอ้โหแล้วคนช่วยแม่งตายหมดละ โอเค <laughs> อุ้ย อุ้ย
Target hit. Target destroyed.
อ้าว <laughs> เสียงโคตรเบาเลยตัวนี้
Armor piercing, loaded.
ไม่รู้ไม่มีใครเห็นดับเครื่องแล้ว
Shut down the engine.
โอ้มันน่าจะเห็นแล้วล่ะ <laughs> โอ้ยซ้ายทั้งขวาเลย ไปเถอะอย่าเลยอย่ามาไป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 
Attention to the map.
ให้ได้หลบในบ้านนี้ please เฮ้ย
Start the engine!
Start the engine ไป
Advance! Roger, let's go. Advancing. We hit!
โอ้ ต่ำกว่านี้นิดนึง
Shot! Target destroyed!
<laughs>
No! No! We've been hit!
ไม่โดน ไม่โดน โดนอะไร ไม่โดน ไม่รู้ มันไม่รู้
Loaded! Attention to the map.
มันไม่มีทางรู้ ถ้ามันรู้ เราก็ตายไปนานแล้ว โอ้ยึดแคปคืนไม่ได้ละหมดโอกาส
Attention to the designated grid square. If we don't do something fast, the enemy will win.
ตายเพิ่ม โอ้โห อย่าไป โอ้โห <laughs> มีแต่เสียง โอ้ <laughs> เรียบร้อย เอาไป
Target destroyed.
อย่าไปติดกันไซ <laughs> นี่กูรอดได้ยังไงวะเนี่ย <laughs> Thank you <laughs> คืออะไร รู้สึกไม่ปลอดภัยอ่ะ โอ้ อ้วกเข้าไป
Target destroyed.
เจอเหรอ ไหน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 โดนอะไรโดนอะไร บอกหมอมาว่าโดนอะไรเมื่อกี้ อุ๊ย ทิปละ
Loaded! Target hit! Target destroyed!
<laughs> โทษทีหมอเหมือ <laughs> อ้าว โอเค กำลังโหลดอยู่เลย เฮ้ย ทำไมได้อะ ทำไมได้คิดอะไร กังวลเหรอ กดดันเออ แคปก็มีคนเดียว โอ้ โอ้
Armor piercing! Loaded! MG ready.
อะไรจ๊ะ M103 เฮ้ยโอ้
Another zone captured, we have the advantage.
ลิงกังกู ลิงกังกูลิงกังกู ลิงกังกู
Target destroyed.
ชาลิงกังกูลิงกังกู เฮ้ยเอาไม่ใช่โอเค
Artillery barrage on your sector. Armor piercing loaded.
จะมาอีกแล้วอะ
Attention to the designated grid square.
ลิงกังกู โอ้ย โอลิงกังกูแล้วกูแล้ววอลีวาชาลิงกังก็เอา what the fuck เอ้ย man what the fuck are you doing
Target destroyed.
ไม่ได้ยินเสียงเครื่องกูจริงๆอะเครื่องโคตรดังเลยนะ เกมนี้แม่งมันเนี่ย ลิงกังโก้ลิงกังโก้ อ้าว ตาย
Target destroyed.
มีบีนะ บอกไว้ก่อน
To the designated grid zone. We've been hit.
รถอะไรวะ รถอะไร ลิงกังกุ
Target damaged.
วันนี้แม่งลิงกังกูอย่างเดียวอะ เว้ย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 
We've got the anti-aircraft machine gun.
Yeah อีก2ตัวจะนุกแล้ว <laughs> Do it man
MG ready.
จะได้เปล่าวะ ว่าแต่นุกเล่นไงอะ
Piercing loaded.
ไม่รู้หรอก อ๋อ อ้าว ชิปละ โอ้โหอันนี้ตาย ตายเลยไม่ได้ละกดนูกละ พรีเมียมเป็นกรอบสีทองอย่างเดียวต้องไปหาวิธีเล่นไปหาวิธีเล่นดีกว่าแชมป์เรามาเล่นด้วยกันดีกว่า <laughs> นอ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 น เฮ้ย อะไรกัน ตั้งประมาณนี้เลย เอาแล้ว ยุคสมัยของล็อกเก็ตบัลลาด โอ้ แทง 400 ก็เอาแต่ยิงไม่ออก <laughs> ชีวิต อย่า What the fuck ตอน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 อ ทำไมต้องมาเจอไอ้ตัวนี้ด้วยวะ <coughs> มา120เออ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 เอาไปดีเอาไปดี มาปะล่ะ จะเอาปะล่ะเอา เอาปะล่ะเอาปะล่ะ เออเออเออขี้ไปดิขี้ไปดิขี้ไปดิ อยากได้ปะเล่าฮะ เฮ้ยไม่เอาไม่เอาตัวนี้ไม่เอาตัวนี้ตัดขาตัดขาตัดปืนตัดปืนตื่น <laughs> ไม่ทัน